เรียกสภาพเด้
พ่ออยู่
ใหญ่เป็นน้อยเป็นเป็นใหญ่น้อย
พ่อละว่าถ้าอยากถ่ายรูป
แม่เวียงเงยหน้าขึ้นเบิ่งกันนะยิ้มเบิ่งกันนะ
เดียวกัน
เอ้ย
อยู่ดีมีแฮงตัว
ไป
ยิ้มหวานๆยิ้มหวานๆผู้ผูกแขนยิ้มหวานๆ แม่เวียงจะยิ้มหวาน
เบิดตัวนี้ล่ะยิ้มบ่เป็นดอก
ๆยิ้มบ่เป็นดอก เอาเอาเอาพี่น้องมันเอา เอาสุรินทร์น้องสายเจ้าเอาเข้ามาน้องสุรินทร์
จะเฝ้าไปอันนั้นเด้อถ้าคำพูดน้ำกันกินข้าวกินน้ำน้ำกันเพิ่นเด้อ เออ กินข้าวกินน้ำน้ำกันทุกคน
อืม น้องสาวเพิ่น
ไปไรผูไปเงี้ยๆบ่ฮะไปเงี้ยๆบ่ผู
น้องสาว
เออนับถือว่าเป็นเอยได้
ดีใจเพิ่นได้อัน
เออผู้เอยได้บ้านนี้นะ
ไปไงก็มา
ผูไปพันบ่ โอ้ยใจเท่านี่
เราเป็นขวัญให้ลูก
ผู้ให้แปดร้อยได้งั้น
ยังอีก ยังอีก
ไปผมจัดผู้ให้แปดร้อยนี่ไงหน่อยผู้ให้เท่าไหร่
ไปงานแล้วลูกเด้อ
ไปกัน พร้อม
พี่ซีอยู่นั่นพี่
ของ
หาซีกับพี่เห็นบ้าน
ของลูก ของแม่มักดอกเราอ่ะ
ของน้อง
ของของลูก
โอ้ยเงินเมื่อไหร่
เออลูกเพิ่นเออนายายนี่ใบห้าร้อยเออ
มานี่บ่ได้อยู่เดียววัน
ผู้เอาผู้เอาแม่
สาวก็ได้ว่าซอยอยู่สี่ห้าพัน
เป็นแม่ละ ก็ได้อยู่ดีมีแม่
เอาไปเอาไปไปเพื่อกระทายอยู่
นับถือเป็นแม่ละมาเลี้ยงเลี้ยงอยู่รถเมล์จ้อยค่อยนี่ละ
ที่ไปเออ
ทำอะไรกันดี
บ่ได้
โอ้ได้ใบยังเลยขอจากใบเด้ ขอใบนึงเลย
เอ้ย
ใบเดียว
อันนี้ของแม่บักรอก
เออ
ของแม่ของแม่บักรอก
แต่สุรินทร์เว้าเลยเว้ายังก็ได้เว้าเว้าเว้าเลยขอท้ายเจ้าอยู่ เว้าเลย
นักบาทอ่ะของแม่บอกผู้เอาลูกไผ่ไหมได้มาที่นี่ เด้อ
มีลังหินแน่น่ะบ่
ผู้เอาลูกไผ่ไหมได้มาที่นี่
เออพอน้ำมาได้ยินดอก
เด้อ เต้า เบิดทุกคนลูกก็มีทุกคน เออผู้ชายก็มีลูก แม่หญิงก็มีลูกให้เบิ่งให้แยง
ไปทุกทางเนาะยายเนาะ
ลูกทุกทางบ่ให้ว่าลูกกูลูกมึง เออ
เรามี
ผู้ใดทั้งใดเป็นก็เบิ่งกัน ลูกเต้า
นี่มาไกล
ลูกทั้งลูกลูกทั้งเมียก็มีลูกทั้งผัวก็มีเอาอีกผู้หนึง
มันจังเป็นลูกน้ำกัน บัดนี้ เอารอด
เนี่ยเอาหลานใช่ไหมกับพ่อละ
เอาพอเอาอีก
ลายเป็นไทยแบบเป็นไทย
โอ้ย
เอา
พอละพอละ
ลูก เอาอีกตัว
พอแล้วพอแล้ว
พอแล้วพอแล้ว
เต่าไว้เลยละ หักแฟงกับแฟงลูกเต่า
เออแพงลูกเจ้าของแพงหลานเฮานี่ล่ะเออทั้งคุณกับหลานอันนี้หากว่ามีหลานตัว
เบิ่งลูกเบิ่งหลานเบิ่งหลานข่อยนำเด้อเด้อล่ะ
น้ำกันนี่
เออ โอ้ยอันนั้นเด้อหลานข่อยอยู่นำก็เบิ่งแยงตัว เบิดเต้าเบิดลูกเบิดหลานน่ะ
มีไง มีไงสองคนนี่
เมื่อแต่บอกผู้ใดได้ได้จุกขึ้นมาโดด
โอ้ยยังเลย แม่โอ้ย
เอาเจ้าเข้ามายัง
เฝ้าไปใส่เด้อถ้ากินข้าวกินน้ำข้ามพูดน้ำกันเท่ากันเด้อ แล้วอยู่นี่กินกับมีดอก
เบิ่งลูก
เห็นบ่
ลอย
อยู่ไปยาวๆอยู่น้ำหนักไปยาว
ยาวยาว มาแม่มันได้แขนมากเลย ให้ยุดีแม่งโซ่มันก็ได้ดอกบัวเลย ให้กว่านี้ ดีกว่าเขาดีกว่าเขา ปีใหม่ได้ไปเยี่ยมให้มีแต่ความสุขความเจริญ
บอกของขวัญเพิ่นเอามาให้ลูกเพิ่นมาลูกข่อย เออเออมาของขวัญเพิ่น ของย่า
ให้มีแต่ความสุขความเจริญ ไม่เยี่ยมเลยบัด หาความเก็บ ให้ยา
ครับ ทีมละบ้านไปชีวิตแล้วมันสิบ่ไปไหนหรอก ฮักแฟงกันน่ะจังได๋มาอยู่มาเช่านำเพิ่น
ดีกว่าใจมากเลย ขวนแข่งกันมาแข่งลีลาขวนขามาอยู่ขาลีลายลีลายขวน ไป ให้ไปหน้า
เออ บ่แล้วอะไร
ไม่มีอายุวันนาสุขภาพละปฏิภาณสมบัติใด เด้อไม่ได้ตัวไหน